สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับช่องของเกษตรก้าวนําทางกลับมาอีกแล้วครับผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับนะ เรามาที่สวนกุหลาบนะครับนะ แหล่งตรงนี้เป็นแหล่งผลิตกุหลาบส่งโดยเฉพาะนะผู้ชมนะครับนะวันนี้นายเกษตรก็จะ มาเอาไปนิดหน่อย เพื่อจะไปที่ ชัยนาทนะครับ ที่งานชัยนาทนะผู้ชมนะฝั่งทางนู้นนะครับงานแข่งเรือที่ชัยนาทนะครับ ก็ <coughs> ถ้าได้สนใจอยู่ใกล้เคียงแถวๆชัยนาทนะครับ เข้ามาก็เข้ามาดูได้นะครับนะวันนี้จะเอาไปแบบนิดหน่อยนะครับ ไปฝาก FC นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูสวนของเขาก่อนนะครับ มีเยอะมากนะผู้ชมนะแต่ตอนนี้กำลังทำที่จริงมันจะเยอะกว่านี้ <laughs> นี่ครับพี่เขากำลังทยอยทำเรื่อยๆนะครับนะ <coughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนเรานะครับนะ DTL การเกษตรนะครับท่านใดสนใจสินค้าหรือว่าสนใจอยากเป็นตัวแทนติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับนะหรือว่าจะติดต่อนายเกษตรก็ได้ 0913708729 DTL การเกษตรฮะอ่ะไปดู ดอกกุหลาบกันเลยก็แล้วกันไปครับ นั่นครับผู้ชมครับ แอดมินกำลังเลือกอยู่นะครับนะ <laughs> ส่วนที่เราจะไปเอาไปหลายๆหลากสีหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น คอเด็ด ละมั้ง <laughs> อันนี้มันเป็นนี่แล้วนี่ ดอกมันไม่นี่แล้ว ตัวนี้เป็น กุหลาบดอกหนานะ <coughs> อ่ะเรามาดูในสวนกันก็แล้วกันว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างบางพันธุ์นายเกษตรก็ยังไม่รู้จักนะผู้ชมนะครับท่านใดรู้ก็พิมพ์บอกนายเกษตรหน่อยนะครับ สีเยอะแยะเลย นี่มีสีโอรสแบบนี้สวยมาก สีแดงแบบนี้เยอะเลยจะมีกุหลาบมอนนะครับนะตัวนั้นเป็นมอนสุโขทัยนะครับ นี่ลักษณะนี้ก็จะเป็นมอนนะครับนะนี่นะ ถ้าเป็นบานมาแล้วเป็นดอกซ้อนอย่างเงี้ยนะครับนะนี่กุหลาบมอนนะครับ มอนก็จะมีสองสีสามสีมั้ง มีสีขาวสีแดง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> มีชื่ออยู่นะผู้ชมนะนี่นะ เนี่ย มีชื่ออยู่แต่จำไม่ได้ตอนนี้ <laughs> อ่ะนี่สวยมากเลย นะครับ สีของกุหลาบ ส่วนมากจะมีสีแดงเยอะนะตระกูลมอนจะเยอะนี่เห็นไหมมอนถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นดอกใหญ่แบบนี้นี่ แล้วก็จะมีสีนี้ด้วยนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นคอเด็ดนะบานแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับบานแล้วก็จะเป็นรูปใหญ่เป็นพรมกำมะหยี่นะครับนะ นู่นอยู่ข้างล่างเต็มเลย <coughs> สีนี้จะเป็นสีชานี่นะฮะ เนี่ย สีชาแล้วก็จะมีสีม่วงด้วย นะ นิยมมากเลยสีม่วงนะครับผู้ชมนะ จะเป็นกุหลาบพวงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุหลาบพวงเหมือนกันนี่นะ พวงแต่ไม่เลื้อย จะมีแบบเลื้อยพวงเลื้อยด้วยนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นพวงเหมือนกัน นี่ พวง ตัวนี้เป็นพวงแบบเลื้อยนะนี่ครับ มีสีโอรส สวยมากนี่ <coughs> คือ อยากเห็นด้วยตา <laughs> ถ้าดูในกล้องก็จะ drop ไปประมาณ 30% นะครับ สวยมากนี่เห็นไหมออกดอกเยอะเลยตอนนี้นะครับนะครับช่วงนี้นะครับนะกำลังผลิตนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะนี่นะ ยังไม่เต็มที่ <coughs> ถ้าจะดีก็ประมาณ สิ้นเดือนนี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะสีนี้ฮะผู้ชมครับนี่สีส้มนะครับนะ อู้ดูดิกุหลาบพวงเยอะนะนี่นะ เดี๋ยวให้แอดมินเอาไปนะครับนะกุหลาบพวงมีคนถามหาเยอะอยู่ แล้วก็จะมีพวกหลายอย่างกุหลาบหนูก็มีอะไรก็มี นะตัวนั้นก็จะเป็นแบบพวงแล้วก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะผู้ชมนะสีม่วงๆที่นายเกษตรให้ดูนะนี่เป็นลักษณะนี้ นี่ท่านใดสนใจนะตัวนี้นะ ไปรอเลยที่ชัยนาทเลยดูนู่นเต็มเลย อู้เยอะมาก <coughs> ฝั่งทางนี้จะเป็นวาเลนไทน์ นะครับนะ ลักษณะของวาเลนไทน์ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ จะมีสีชมพูแล้วก็สีแดงนะวาเลนไทน์ นะนู่นเต็มเลย <coughs> สวยมาก แอดมินกำลังเรียก <laughs> กำลังคัดสรรที่จะเอาไปให้กับท่านผู้ชมดูตัวนี้สีสวยมากเลย ตัวนี้เป็นพวงสีเหลืองนะแต่พอบานมาแล้วท่านผู้ชมครับบานแล้วก็จะเป็นเหลืองเหลืองขาวอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ตุ่มๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นออกเหลืองๆนะนี่นะ ก็สวยอีกแบบเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นดอกใหญ่ ดอกใหญ่เหลืองขาวนะครับ บานมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้โอ้โหแจ่มเลยตัวนี้สวยมากเห็นไหมฮะ ถ้าได้สนใจนะครับ เดี๋ยวจบงาน ชัยนาทก่อนนายเกษตรจะส่งให้ <laughs> ทักมานะครับอู้สีนี้สวยมากเลยชมนี่นี่นะ <coughs> ตอนนี้ดอกกำลังมา ดอกกำลังเยอะ ดู สวยสวยสวย สีชา เนี่ยชา อันนี้จะเป็นดอกใหญ่กุหลาบตัดดอกนะครับนะนี่นะ เราสามารถตัดดอกไปเสียบแจกันได้อะไรได้ หรือว่าเอาไปขายเป็นดอกแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ ตัวนี้จะเป็นเขียวนะครับนี่ ดอกเขียวนะดอกเขียวเขาจะเป็นดอกหนาๆนะ คล้ายๆกับผักกาดแก้วครับผู้ชมครับเนี่ยนะเหมือนดอกเขาจะกินได้นี่ สวยนะดอกสีเขียวตัวนี้จะอยู่ได้นานครับผู้ชมครับนี่ อยู่ได้นาน <coughs> อยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ยสวย อ่ะแป๊บนึง ขอไปหน่อย เราจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่ฝั่งนี้ก็ใช่ใช่ไหม ฝั่งนี้สีส้มสีเหลืองเยอะเลยอุ้ยสีนี้สวยนี่ โอ้โหสุดยอดเลย แต่เสียดายอย่างเดียวคือมีดอกเดียวนี่นะ เราก็มีหลายๆดอก <coughs> ตัวนี้ไร้หนามของเชียงใหม่ นี่ ตัวไร้หนามของเชียงใหม่จะไม่มีหนามนะฮะผู้ชมครับนี่นะ นี่นะออกดอกแบบนี้ที่เขาเอาไปตัดขายวันวาเลนไทน์นั่นแหละตัวเนี้ยนะครับ นี่จะเป็นมอนสุโขทัย นะ <coughs> ตัวนี้จะเป็นส้มออกส้มดอกซ้อน เนี่ยส้มดอกซ้อนสวยนะตัวนี้สวย ช่วงแรกๆที่นายเกษตร โฆษณาไปตัวนี้ขายดีมากนะตัวดอกซ้อนเนี่ยนะครับนะ <coughs> ดูครับเยอะมากเลยนะนี่เป็นแปลงเป็นแปลงแปลงนี้มีทั้งหมด2 4 6มี6แถวอยู่ตรงนี้ และโซนด้านล่างที่ FC กำลังไม่ใช่ FC ที่แอดมินกำลัง เลือกอยู่นะครับ นี่ก็จะมี2 4 6นะนี่ เป็นสวนเลย เป็นแถวเลยใหญ่มาก <coughs> ตัวนี้ไร้หนามเหมือนกัน ดอกหนานะครับนะดอกหนาอันนี้จะติด เขาเรียกว่าอะไรนะ เลือดหมูนะครับสีเลือดหมูอ่ะสีออกจะค้ำๆหน่อยนะครับนะดอกเขาจะเป็นดอกใหญ่ครับผู้ชมครับถ้าเป็นดอกใหญ่จะไม่มีพวงนะก็จะขึ้นมาเป็นดอกเดียวดอกเดียวอย่างเงี้ยถ้าเป็นดอกใหญ่นะครับนี่เนี่ย นู่นเข้าไปข้างในเลยแต่เรายังเข้าไม่ได้มันแฉะนะครับ เมื่อคืนฝนตกฮะตรงนี้ครับ นะ นี่ ตระกูลมอนนะครับนะนี่ดอกซ้อนอย่างนี้ หอม อันนี้เป็นพวง ขาวชมพูนะ ขาวชมพูนะ <coughs> สีม่วงเยอะเลยตัวนี้ เนี่ยสีม่วงนะครับนะ นี่ ที่เป็นตุ่มๆก็มีนะบานแล้วก็จะเป็นลักษณะนั้นสีม่วงนะครับ เจ้าของสวนเขาบอกว่าถ่ายเลยนะครับนะ ตอนนี้ของสวนเพิ่งกลับมา ออกมาจากบ้านยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลย <laughs> ยังไม่ได้เสริมความสวยเลยนะครับนะ ให้นายเกษตรถ่ายไปก่อนนะครับ ถ่ายไปเลยนะครับ แค่ความสวยของกุหลาบเนี่ยก็ไม่ต้องไปพึ่งเจ้าของสวนแล้วนะผู้ชมนะ <laughs> เอามาดูตัวนี้โอ้โหสวยเนี่ย ดูตัวนี้ครับผู้ชมครับบานแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะมันจะเป็นลูกผสมมีหลายตัวอยู่ลูกผสมนะครับ สีแปลกๆนะครับ สวยอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกใหญ่เหมือนกันนะเป็นกุหลาบดอกใหญ่ ทรงกีบเป็นดอกบัว สวยมาก เป็นป่าเป็นดง ดูดิ ดอกทั้งนั้นเลยผู้ชมครับ นี่นะ อู้หาบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้ ตัวนี้เป็นสีส้มสวย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเหมือนกันตัวนี้นะ นี่ สีส้มมีหลายดอกด้วยนะครับนะ <coughs> ตัวนี้จะเป็น สีชา ตัวนี้จะเป็นชมพูดอกใหญ่นะ นี่ชมพูดอกใหญ่นี่ก็สวย สวยเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นพวงนะ นี่ พวงก็สวย ตัวนี้จะเป็นโอรสออกเข้มๆหน่อย สีโอรสออกเข้มนะ นี่ครับ ดอกใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้มีทั้งหมด2ดอก สวยเหมือนกัน อ่ะ ที่เขากำลัง จะเก็บนะเอา เพราะว่าต้องรีบครับตรงครับ ตอนนี้ฝนจะมานะ <laughs> รีบหน่อย <coughs> เป็นส้มแบบนี้ ถ้าได้สนใจส้มแบบนี้สวยเลยเนี่ย แบบเนี้ยสว่างจ้าเลยนะครับนะแดดส่องตอนเช้ายามอ่อนๆโอ้โหสีนี่สดใสมากเลยสีส้มแบบนี้ครับผู้ชมครับ นะแล้วก็จะมีส้มแบบตัวนู้นอีกตัวหนึ่ง นะ แล้วก็จะมีชมพูทรงนี้ อุ้ยสวยสวย นี่ มอนเนี่ยหอมมากนะ กุหลาบมอนเนี่ยหอมมากนะผู้ชมนะ ครับ ในตระกูลของมอนเนี่ยหอมนะ สีแดงเนี่ยจะหอมมากเลยมากเลย ดู ฟอร์มสวยมาก <coughs> ตัวนี้เป็นวาเลนไทน์สีเข้มนะนี่นะครับ นี่ ดูทางนู้นเข้าไปไม่ได้ครับ ตรงนั้นเป็นขี้โคลนผู้ชมนะ ที่จริงนายเกษตรก็อยากเข้าไปอยู่อ่ะเข้าไปตรงนี้นิดนึง <coughs> ดู นี่กำลังเป็นดอกเต็มเลยนะนี่นะ เนี่ยอย่างที่ยังไม่บานนะผู้ชมครับนี่กำลังเป็นดอกตูมๆอ่ะเยอะเลยนี่ สวยนี่พวกนี้จะเป็นตระกูลพวงทั้งหมดอยู่ที่นี่ ดอกเลื้อยเนี่ย กุหลาบเลื้อยกุหลาบพวงจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สีม่วง สีม่วงนี่นิยมมาก เน้นนะเน้นนิยมมาก <laughs> <coughs> เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเราจะออกไปทางนั้น ส่วนตัวของนายเกษตรจะชอบสีนี้เนี่ยสีโอรสนี่นะครับ ชอบมากนะครับนะเพราะว่า ยังไง สีสดใสดีนะครับ เยอะครับชมครับถ้าจะถ่ายนะ นี่ เห็นไหม พวง นี่ สวย นี่ ออกเหลืองติดชมพูหน่อยๆนะ โอ้เยอะแยะ <coughs> ไม่รู้ว่ารถนายเกษตรจะใส่ไปได้เยอะแค่ไหนวันนี้นะครับ ดูตัวนี้นี่ชมพู แล้วก็จะมีตัวนี้ สีผสมนะครับนั่นนี่แต้มๆอยู่ข้างใน จะมีขาวบริสุทธิ์เลยตัวนี้นะครับนะเป็นดอกใหญ่ขาวบริสุทธิ์เลย แล้วจะมีสีชมพูตัวนี้ก็เป็นดอกใหญ่เหมือนกันคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ นี่สีส้ม ดอกใหญ่นะตัวนี้เป็นสีส้มดอกใหญ่ ข้างในดูตัวนู้น ดอกใหญ่มาก <coughs> อ่ะโอเคประมาณนี้ครับผู้ชมครับนะครับนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะผู้ชมนะท่านใดสนใจนะครับนะ อยู่ใกล้เคียงแถวแถว ชัยนาทหรือว่าท่านใดอยากจะไป เที่ยวงานชัยนาทงานแข่งเรืออยู่แล้วนะครับนะ ตามหา ร้านของนายเกษตรได้เลยร้านของนายเกษตรจะอยู่ จากหน้าวัดแล้วจะขยับมาหน่อยๆนะครับนะอยู่แถวๆนั่นแหละเดี๋ยวผมจะติดป้ายนะครับนะ ร้านอุดรพันไม้อุดรนะครับนะ <coughs> เดี๋ยวไปถึงนู่นเราจะถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูอีกทีว่าร้านเราอยู่ที่ไหนนะฮะสำหรับท่านใดสนใจเกี่ยวกับพวกกุหลาบนะผู้ชมนะครับนะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไป ฝาก FC ทางนู้นนะครับ ราคาไม่แพงหรอกครับผู้ชมครับตัวนี้นะ เป็นกุหลาบที่มีคุณภาพส่วนนี้มีคุณภาพมากนะครับนะ ไม่ทำกันเล่นๆนะผู้ชมนะนี่เห็นไหม ส่วนนี้มีคุณภาพมีฝีมือและสวนเนี้ยทำมานานแล้ว กว่า 20 ปีฮะผู้ชมครับนะครับนะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดมาตอนนี้ส่งต่อให้กับลูกกับหลานแล้วนะครับนะส่วนนี้ เขามีสูตรฮะแต่ละสวนเขามีสูตรนะผู้ชมครับความงามความสวยของกุหลาบเนี่ยแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับนะความสมบูรณ์ของกุหลาบไม่เหมือนกันดูนั่น ไร้หนาม ดู นี่ดูดอกนี้ นี่ แฟนซีนะครับนี่ นะ แบบนี้ก็มีนะครับ เยอะแยะเลยแดดออกมาแล้วตอนนี้โอ้โหสวยมากเลยดูดิดูดิโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผู้ชมครับฝากด้วยนะครับนะผู้สนับสนุนของเรา DTL การเกษตรนะครับนะ สารปรับสภาพดินปรับสภาพพืชใส่ได้ทุกพืชทุกดินไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับใส่ได้หมดเลยนะครับนะท่านใดสนใจยังไงนะครับนะที่นายเกษตรก็มีแบ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ไม่ซื้อเยอะขนาดนั้นอยากจะลองใช้ดูก่อนนายเกษตรก็แบ่งให้นะครับนะ ฮะมาดูที่นายเกษตรได้นายเกษตรแบ่งให้นะครับนะสารปรับสภาพดิน DTL การเกษตรครับชมครับสวัสดีครับ